لا أقسم بيوم القيامة
ข้าขอสาบานต่อวันกิยามะห์
ولا أقسم بالنفس اللوامة.
และข้าขอสาบานต่อชีวิตที่ประณามตนเอง
أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟
มนุษย์คิดหรือว่าเราจะไม่รวบรวมกระดูกของพวกเขากระนั้นหรือ
بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
แน่นอนทีเดียว เราสามารถที่จะทำให้ปลายนิ้วมือของเขาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์
بل يريد الإنسان ليفجر أمامه.
แต่ว่ามนุษย์นั้นประสงค์ที่จะทำความชั่วต่อหน้าเขา
يسأل أيان يوم القيامة.
เขาถามว่าเมื่อใดเล่าวันแห่งการฟื้นคืนชีพจะเกิดขึ้น
فإذا برق البصر
แต่เมื่อสายตามืดมัว
وخسف القمر
และเมื่อดวงจันทร์ถูกบดบังอยู่ในความมืด
وجمع الشمس والقمر.
และเมื่อดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ถูกรวมกัน
يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟
วันนั้นมนุษย์จะกล่าวขึ้นว่าไหนเล่าทางหนี
كلا لا وزر.
เปล่าเลย ไม่มีที่พึ่งพิงหรอก
إلى ربك يومئذ المستقر.
ในวันนั้นยังพระผู้อภิบาลของเจ้าเท่านั้นคือที่พักอันสงบสุข
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
วันนั้นมนุษย์จะถูกแจ้งให้ทราบถึงสิ่งที่ได้กระทำไว้ล่วงหน้าและภายหลัง
بل الإنسان على نفسه بصيرة.
เปล่าเลย มนุษย์นั้นเป็นพยานต่อตัวของเขาเอง
ولو ألقى معاذيره.
ถึงแม้ว่าเขาจะเสนอข้อแก้ตัวก็ตาม
لا تحرك به لسانك لتعجل به.
เจ้าอย่ากระดิกลิ้นของเจ้าเนื่องด้วยอัลกุรอาน เพื่อเจ้าจะรีบเร่งจดจำ
إن علينا جمعه وقرآنه.
แท้จริง หน้าที่ของเราคือการรวบรวมอัลกุรอานให้อยู่ในทรวงอกของเจ้า และการอ่านเพื่อให้จดจำ
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
ดังนั้นเมื่อเราอ่านอัลกุรอาน เจ้าก็จงติดตามการอ่านนั้น
ثم إن علينا بيانه.
แล้วแท้จริง หน้าที่ของเราคือการอธิบายอัลกุรอาน